น้องคนไทยทุกระดับชั้นนะครับกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการต่อลมหายใจผมใช้คำว่าต่อลมหายใจเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราฉายภาพให้เห็นอย่างต่อเนื่องว่าบรรดาบริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆเกิดการปิดตัวและตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับและต้องย้ำตัวเลขนี้ให้เข้าใจชัดๆว่าจากการประเมินของทีมเศรษฐกิจรัฐบาลซึ่งก็คือทีมของคุณสมคิดบอกว่าเดือนกรกฎาคมหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับจะมีคนตกงานมากถึงกว่าสองล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวแรกเราจึงมาในหัวข้อที่ว่าแบกไม่ไหวแล้วแจกรถไปผ่อนต่อ วิกฤตเศรษฐกิจรายวัน เห็นไหมฮะแบกไม่ไหวแล้วสัปดาห์ที่แล้วเห็นข่าวที่ภูเก็ตจำได้ไหมครับว่ามีการนำรถเนี่ยนะครับไปขึ้นรถเทรลเลอร์หมายถึงว่าถูกยึดนะครับ ถูกยึดไปต่อหน้าต่อตาแต่โชคดีที่คนที่เขาถูกยึดหรือว่าผู้ประกอบการนั้นเขาหัวใจเด็ดเดี่ยวครับว่าไม่เป็นไร ถ้ายังไม่ตายเอาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ผ่านแล้วผ่านไป แต่ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับมีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าเกียรติศักดิ์คุณผู้ชมดูภาพสิครับ ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้เขาบอกว่าประกาศให้รถตู้ทั้งเก้าคันฟรีเพราะไม่สามารถแบกรับภาระได้อีกต่อไป โดยเขาโพสต์บอกนะครับว่าใครต้องการรถตู้มาเอาได้เลยครับผมให้ฟรีไม่ต้องดาวเอาไปผ่อนเลยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องเปลี่ยนสัญญาทุกคันรถมีตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้ามีทั้งหมดสิบมีทั้งหมดเก้าคันผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทนอกจากนั้นยังให้รายละเอียดด้วยนะครับว่ารถเป็นเกียร์ออโต้ทุกคัน รถมีหนึ่งปีถึงสามปีย่างเข้าสู่ปีที่สี่ก็มีเรื่องเปลี่ยนสัญญาติดต่อ Toyota Leasing แฮชแท็กเหตุผลที่ให้ฟรีก็เพราะว่าไม่อยากให้จมลงไปกว่านี้สมมุติว่าผมผ่อนอยู่เก้าคันเดือนละ สองแสน ผ่อนไป สี่ถึงห้า เดือนก็ประมาณหนึ่งล้านบาท แน่นอนครับว่าสาเหตุที่เขาต้องปล่อยรถแจกฟรีและให้เอาไปผ่อนต่อ เพราะเขาหารายได้ไม่ได้ และเขาก็ไม่ต้องการให้เครดิตเขาเสีย นะอย่างน้อยๆถ้ามีคนไปรับเปลี่ยนสัญญาอย่างถูกต้องนะครับต้องไปติดต่อที่ Toyota Leasing อันนี้เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า เขาไม่มีรายรับจากรถที่ผ่อน ผมเอาเงินที่ผ่อนนั้นเก็บไว้กินหรือว่าไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่าส่วนบางคนว่าไม่กลัวเสียเครดิตผมไม่กลัวครับอย่ามั่วแต่กลัวเสียเครดิตเดี๋ยวจะไม่มีกิน แฮชแท็กลืมบอกรถอยู่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้และถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้แต่เงื่อนไขอาจจะยุ่งยากซับซ้อนกันสักหน่อยเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนกับ Toyota Leasing หมายถึงว่าคนที่จะซื้อก็ต้องมีเครดิตที่ดีด้วยนะครับ แต่ก็อย่างว่าคุณผู้ชมครับว่า จังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าคนที่ซื้อเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับการขนส่งเกี่ยวกับการรับเหมาทัวร์เดินทางเนี่ยนะครับซื้อไปมันจะเกิดประโยชน์หรือไม่แต่ถ้าราคามันต่ำราคามันถูกอาจจะเกิดการช้อนซื้อไปเก็บไว้สำหรับคนที่มีเงินถุงเงินถังเนี่ยอยู่พอสมควรแม้จะเป็นข่าวเล็กๆที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียนะครับแต่ผมเชื่อว่าณขณะนี้บริษัทห้างร้านผู้ประกอบการต่างๆนะครับอยู่ในภาวะแบบนี้แหละครับภาวะอะไรครับหาเงินไม่ได้แต่มีค่าใช้จ่าย หาเงินไม่ได้แต่มีค่าใช้จ่ายเป็นเหมือนกันหมดนะครับคุณผู้ชมครับและคำว่าหาเงินไม่ได้เนี่ยมันหนักกว่าตรงที่ว่า แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาหาเงินได้คำตอบคือไม่มีนะครับ มีใครตอบได้บ้างไหมครับว่า ตอนนี้หาเงินไม่ได้แล้วโควิดไม่มีกันมาสามสิบกว่าวันเนี่ยนะครับ แล้วสถานการณ์จะกลับฟื้นมาเป็นปกติไหมคำตอบก็คือยังไม่ฟื้นนะครับและก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายคนนะครับยอมตัดใจ ปล่อยรถโดนยึดก็มียอมตัดใจให้คนเนี่ยมาเอารถไปฟรีๆไปผ่อนต่อไปเปลี่ยนสัญญาก็มีนะครับนี่เป็นข่าวเล็กๆแต่มันเป็นตัวอย่างของปัญหาของพี่น้องคนไทยณขณะนี้ซึ่งรัฐบาลเองต้องเร่งมือนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ